ลดลงมาเยอะเลยค่ะเนาะมะละกอก็ เริ่มจะจะแล้วก็ ดูไปนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ้ะ ดูไปเนาะ สวยงามมากๆเลย ภูเขาเป็นสีน้ำเงินเข้มนี่คือแบบสวยงามนะคะทุกคน นี่มาจะให้เพื่อนๆดู มีนิดๆหน่อยๆนะคะแสงเนาะแต่ว่าไม่เยอะเนาะ น้ำโขงก็ไหลไปแล้ว น้ำลดลงนะคะน้ำนะคะเนาะน้ำที่ลดลงมานะคะเพื่อนๆน้ำที่ลดลงมาเนาะ ก็เห็นขอบที่ว่ามีหญ้าที่เขาเหี่ยวๆนั่นแหละค่ะเพื่อนๆน้ำเริ่มเริ่มลดลงแล้วเนาะ เริ่มลดลงแล้วก็ หญ้าตรงนี้ก็โผล่ตอนแรกหญ้าตรงนี้ไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆทั่วหมดเลยเนาะ ถ้าอากาศดีจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ภูเขาจะเป็นสีน้ำเงินเข้มเนาะ จะมีเมฆสีขาวลอยอยู่นะคะ ป่า ด้านโน้นเนาะค่ะเนาะ ด้านโน้นคือ วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน ไม่มีฝนเนาะเช้าหญ้าเป็นสีน้ำตาล น้ำลดลงแล้วนะคะเพื่อนๆคนที่อยู่ใกล้น้ำก็รู้สึกดีขึ้นเนาะ นี่คืออีกก็ ดูไปนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ้ะ ดูไปเนาะ มากๆเลย ถ้ามายืนอยู่ตรงนี้จะจะเห็นนะคะเพื่อนๆเห็นความสวยงามของภูเขาเนาะ แต่อันนี้คือแบบว่าไกลเนาะค่ะเนาะ ภูเขาที่เห็นแบบ เป็นสีน้ำเงินเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายไม้พาเพื่อนๆมาดู น้ำลดลงแล้วนะคะเนาะเป็นประมาณเม็ดหนึ่งได้นะคะเพื่อนๆน้ำลดลงเนาะขอบเขาเนาะตรงที่น้ำนะคะเนาะน้ำที่ลดลงมานะคะเพื่อนๆน้ำที่ลดลงมาเนาะ ก็เห็นขอบที่ว่ามีหญ้าที่เขาเหี่ยวๆนั่นแหละค่ะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวยงามมากๆเลย ภูเขาเป็นสีน้ำเงินเข้มนี่คือแบบสวยงามนะคะทุกคน นี่มาจะให้เพื่อนๆดูโน่นอ่าเพื่อนๆเห็นไหม มาซูมให้เพื่อนๆดูเนาะ ภูเขา อยู่ไกลๆวันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะโน่นอ่าเพื่อนๆเห็นไหม มาซูมให้เพื่อนๆดูเนาะ ภูเขา อยู่ไกลๆโน่นอ่าเพื่อนๆเห็นไหม มาซูมให้เพื่อนๆดูเนาะ ภูเขา อยู่ไกลๆด้านโน้นเนาะค่ะเนาะ ด้านโน้นคือ วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน ไม่มีฝนเนาะใช่เนาะ ถ้าอากาศดีจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ภูเขาจะเป็นสีน้ำเงินเข้มเนาะ จะมีเมฆสีขาวลอยอยู่นะคะ เนาะเห็นแต่น้ำเต็มไปหมดเลยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหญ้าโผล่ขึ้นมาแล้ว บรรยากาศทั่วไปก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้เนาะ ด้านโน้นเนาะค่ะเนาะ ด้านโน้นคือ วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน ไม่มีฝนเนาะเช้ามากๆเลย ถ้ามายืนอยู่ตรงนี้จะจะเห็นนะคะเพื่อนๆเห็นความสวยงามของภูเขาเนาะ แต่อันนี้คือแบบว่าไกลเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ไม่มีฝนนะคะอากาศดี วิวข้างหน้านี่คือสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆจ้ะ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนาะ เหี่ยวหมดแล้วเนาะไม่รู้จะ อยู่ไหมเนาะ ลงเยอะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายมาจะพาเพื่อนๆเดินดูมีนิดๆหน่อยๆนะคะแสงเนาะแต่ว่าไม่เยอะเนาะ น้ำโขงก็ไหลไปแล้ว น้ำลดลงนะคะ ภูเขาที่เห็นแบบ เป็นสีน้ำเงินเนาะ โน่นอ่าเพื่อนๆเห็นไหม ยายมาซูมให้เพื่อนๆดูเนาะ ภูเขา อยู่ใกล้ๆอยู่นะคะเนาะน้ำเยอะ ฝั่งนี้ก็เป็นทางทิศตะวันออกก็ มีเมฆมาบังนะคะเนาะยังไม่มีแสงแดดออกมาเลยเนาะ ด้านโน้นเนาะค่ะเนาะ ด้านโน้นคือ วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน ไม่มีฝนเนาะเช้า น้ำเริ่มเริ่มลดลงแล้วเนาะ เริ่มลดลงแล้วก็ หญ้าตรงนี้ก็โผล่ตอนแรกหญ้าตรงนี้ไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆท่วมหมดเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูภูเขาตรง ภูเขาตรงโน้นอ่ะจะมีเมฆขาวๆลอยอยู่เนาะ แบบสวยงามมากๆเลย ถ้ามายืนอยู่ตรงนี้จะจะเห็นนะคะเพื่อนๆเห็นความสวยงามของภูเขาเนาะ แต่อันนี้คือแบบว่าไกลเนาะค่ะเนาะ ด้านนี้ก็เป็นอ่า ประมาณเม็ดหนึ่งเนาะ แนวโน้มก็น่าจะดีขึ้นเนาะน่าจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแต่เขาก็บอกว่าพายุเข้าแต่วันนี้ไม่มีฝนเนาะ อยู่นะคะเนาะน้ำเยอะ ฝั่งนี้ก็เป็นทางทิศตะวันออกก็ มีเมฆมาบังนะคะเนาะยังไม่มีแสงแดดออกมาเลยเนาะอยู่นะคะเนาะน้ำเยอะ ฝั่งนี้ก็เป็นทางทิศตะวันออกก็ มีเมฆมาบังนะคะเนาะยังไม่มีแสงแดดออกมาเลยเนาะมากๆเลย ถ้ามายืนอยู่ตรงนี้จะจะเห็นนะคะเพื่อนๆเห็นความสวยงามของภูเขาเนาะ แต่อันนี้คือแบบว่าไกลเนาะค่ะเนาะ ฝั่งหนึ่งนะคะเนาะเดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสวนมะละกอนะคะเพื่อนๆก็ มะละกอก็อ่าเพื่อนๆเห็นไหม มาซูมให้เพื่อนๆดูเนาะ ภูเขา อยู่ไกลๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูภูเขาตรง ภูเขาตรงโน้นน่ะจะมีเมฆขาวๆลอยอยู่เนาะ แบบสวยงามเลยเนาะ ถ้าอากาศดีจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ภูเขาจะเป็นสีน้ำเงินเข้มเนาะ จะมีเมฆสีขาวลอยอยู่นะคะ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเนาะ แต่ใบเขาก็เหลืองแล้วนะคะเนาะ ลดลงมาเยอะเลยค่ะเนาะมะละกอก็ เริ่มจะจะลงนี้ไม่มีฝนนะคะ อากาศดี วิวข้างหน้านี่คือสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆจ้ะ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนาะ เนาะเห็นแต่น้ำเต็มไปหมดเลยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหญ้าโผล่ขึ้นมาแล้ว บรรยากาศทั่วไปก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้เนาะ พาเพื่อนๆมาชม การเปลี่ยนแปลงของน้ำโขงวันนี้เนาะคะ คือสวยงามมากๆเลยเนาะ น้ำโขงก็ไหลแรง โน่นอ่าเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมซูมให้เพื่อนๆดูเนาะ ภูเขา อยู่ไกลๆพาเพื่อนๆมาชม การเปลี่ยนแปลงของน้ำโขงวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาชม การเปลี่ยนแปลงของน้ำโขงวันนี้นะคะลงมาถึงนี้แล้วนะคะ แต่มะละกอต้นใหญ่นี้เหี่ยวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูภูเขาตรง ภูเขาตรงโน้นน่ะจะมีเมฆขาวๆลอยอยู่เนาะ แบบสวยงามก็ ดูไปนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ้ะ ดูไปเนาะ ภูเขาที่เห็นแบบ เป็นสีน้ำเงินเนาะ ด้านนี้ก็เป็นอ่า หญ้าเป็นสีน้ำตาล น้ำลดลงแล้วนะคะเพื่อนๆคนที่อยู่ใกล้น้ำก็รู้สึกดีขึ้นเนาะ นี่คืออีกฝั่ง ด้านโน้นเนาะค่ะเนาะ ด้านโน้นคือ วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน ไม่มีฝนเนาะเช้า ด้านนี้ก็เป็นอ่า ก็ ดูไปนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ้ะ ดูไปเนาะ มีนิดๆหน่อยๆนะคะแสงเนาะแต่ว่าไม่เยอะเนาะ น้ำโขงก็ไหลไปแล้ว น้ำลดลงนะคะ สวยงามมากๆเลย ภูเขาเป็นสีน้ำเงินเข้มนี่คือแบบสวยงามนะคะทุกคน นี่มาจะให้เพื่อนๆดูโน่นอ่าเพื่อนๆเห็นไหม มาซูมให้เพื่อนๆดูเนาะ ภูเขา อยู่ไกลๆมีนิดๆหน่อยๆนะคะ แสงเนาะแต่ว่าไม่เยอะเนาะ น้ำโขงก็ไหลไปแล้ว น้ำลดลงนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูภูเขาตรง ภูเขาตรงโน้นน่ะ จะมีเมฆขาวๆลอยอยู่เนาะ แบบสวยงาม มีนิดๆหน่อยๆนะคะ แสงเนาะแต่ว่าไม่เยอะเนาะ น้ำโขงก็ไหลไปแล้ว น้ำลดลงนะคะ คือสวยงามมากๆเลยเนาะ